สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมปาล์มสรัญยูนะครับผม และพบกับรายการเตะวืดนะครับผม ผมจะพาวิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ อังกฤษนะครับผม ก็เปิดฤดูกาลใหม่แล้วครับ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ครับ สัปดาห์นี้ครับ ผมจะวิเคราะห์คู่ระหว่าง ฟูแล่มพบกับลิเวอร์พูลนะครับผม ก็เล่นกันที่คาเวนคอชเชนะครับ ในบ้านของฟูแล่มนะครับผม ฟูแล่มนะครับ เป็นทีมน้องใหม่หน้าเก่าเลยครับ ขึ้นชั้นมาบ่อยมาก แล้วก็ตกชั้นลงไป แล้วฤดูกาลนี้ก็กลับขึ้นมาอีก ถือว่าฤดูกาลที่ผ่านมาครับ เป็นแชมป์ของแชมเปี้ยนชิพเลยครับผม ได้อันดับที่หนึ่งของตารางนะครับ ถือว่าเกมรุก ดุดันโหดมากครับ ฤดูกาลแล้วยิงได้เกือบร้อย ร้อย ร้อยหกประตูผมจะไม่ผิด ถือว่าฟอร์มสุดยอดมาก แล้วก็ ตัวหลักๆก็ยังอยู่กันครบนะครับสำหรับฟูแล่ม ก็ฤดูกาลนี้ก็เสริมทัพตัวที่เก่งๆก็ดีหน่อยเซอร์ไพรส์หน่อยก็คือเจาเบลินยาครับ ย้ายมาจากสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ แล้วก็อดีตเด็กเก่าแมนยูตัวหนึ่งอย่างแองเดสเปเรล่าครับ ก็ย้ายมาอยู่ฟูแล่ม และอีกตัวหนึ่งนี่ถ้า ใครเล่นเกม แล้วก็ คือเป็นกองหลังที่วิ่งไวมากครับ คือเป็นวิงแบ็คครับผม เล่นอยู่ลีกเยอรมันครับ จากโวล์ฟสบวร์กครับ ย้ายมาอยู่ฟูแล่มก็ เควินเอ็มบาบูครับผม ตัวนี้ถือว่า speed ความเร็วถือว่าสูงจัดมากครับ ตัวนี้จะมาเล่นในตำแหน่งแบ็คขวานะครับผม ตัวที่ย้ายเข้ามาใหม่นี่ก็ถือว่าสามารถยกระดับทีมได้ดีเลยนะครับผม ผมคิดว่าอย่างนั้น แล้วก็ส่วนผู้จัดการทีมนะครับ อย่างมาโกซิงวาครับ ก็ประสบการณ์เยอะอยู่แล้วครับ คุมทีมมาหลายทีมในอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นเฮาซิตี้ครับ ที่เคยตอนนั้นอยู่พรีเมียร์ลีก แล้วก็วัตฟอร์ด แล้วก็ เอเวอร์ตันนะครับ ที่คุมล่าสุดทีมในพรีเมียร์ลีก แต่ตัวเองก็โดนปลด แล้วก็วางงานจนมาคุมฟูแล่มถึงตอนนี้ครับ ถือว่ามาโกซิงวาทำทีมได้สนุกนะครับผม ถือว่าบุกสนุก แล้วก็ถือว่าบู๊เลยบุกแหลกเลยครับผม แต่ถ้าบุกแหลกไปนี่ก็นัดนี้นะครับ พบกับลิเวอร์พูลนะครับ ก็ลีกมันคนละระดับกันนะ เจอคู่แข่งก็ต่างกันเยอะครับ แล้วก็มาเจอคู่แข่งอย่างลิเวอร์พูลนะครับผม คือเวลาเจอทีมแรกหรือว่าเจอทีมบุกใส่อย่างเงี้ย ลิเวอร์พูลพร้อมที่จะบุกสวนกลับ แล้วก็ ถือว่าชอบเลยครับ ทีมที่เปิดเกมรุกเข้าใส่ลิเวอร์พูลนี่ลิเวอร์พูลเตรียมพร้อมทุกอย่างครับผม เตรียมบุกเข้าใส่ แล้วก็สามสามในรุกครับลิเวอร์พูลครับ ถึงจะขาดซาดิโอมาเน่ไปแล้วนะครับผม ที่ขายไปให้บาเยิร์นมิวนิกครับ เราก็ได้ดาร์วินนูนเยสมาแทนนะครับสำหรับลิเวอร์พูล ถือว่าสามสามในรุกก็เป็นสูตรใหม่ครับ เจคอบในฤดูกาลนี้ ก็ทั้งดาร์วินนูนเยสนะครับผม ทั้งโมซาลาห์แล้วก็ลุยส์ดิอาซถือว่า ต้องชมครับว่าฤดูกาลนี้ว่าจะ เปรี้ยงป้างไหม ต้องรอดูครับผม พูดถึงดาร์วินนูนเยสครับผมก็ ถ้าเกมนี้นะครับถ้ายิงได้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผม น่าจะคลายความกดดันไปเยอะมากพอสมควรนะครับผม เพราะเขากดดันมากครับตั้งพอย้ายมาอยู่ลิเวอร์พูลแล้วค่าตัวถือว่าแพงพอสมควร ก็ประมาณหกสิบสี่ล้านปอนด์ใช่ป่ะแล้วก็มีสิทธิ์อัพไปถึงแปดสิบสี่ แปดสิบห้าล้านปอนด์ด้วย ในโบนัสในสัญญาอนาคตแต่ ลิเวอร์พูลก็ยอมทุ่มมาจ่ายเพราะฤดูกาลแล้วอยู่กับเบนฟิก้าถือว่าผลงานของดาร์วินนูเยสนี่มัน สุดยอดมากครับถือว่ายิงระเบิดเถิดเทิงเลยสถิตินี่มันคือฉีกทุกอย่างอ่ะ เจ้าตัวกดดันมากนะครับผม เขาบอกเลยว่าเนี่ย เพื่อนร่วมทีมเนี่ยมีส่วนทำให้เขาอ่ะตอนนี้รู้สึกว่าแบบดีขึ้นกว่าเดิมคือว่าโอเคขึ้นกว่าเดิมอ่ะ ทั้งหลุยส์ดิแอสใช่ป่ะทั้งเฟอร์มิโนไม่ว่ากระทั่งตัวใหม่อย่างฟาบิโอคาร์วัลโญด้วยเขาก็ยังบอกแล้วว่าคนที่สำคัญที่สุดทำให้เขาเล่นง่ายกว่าเดิมก็คือโมเมดซาร่า คือเป็นคนช่วยดูแท็กติกการเล่นหรือการปรับตัวทุกอย่าง การพูดคุย การสื่อสารการเข้าทำ หรือว่าหาจังหวะเนี่ย ซาร่าถ่ายทอดทักษะทุกอย่างเลย คือ ซาร่ามีประสบการณ์เยอะมากครับผม เขาคงบอกวิธีแนวทางเนี่ยการเข้าทำการอะไรประตูแหละหาจังหวะนี่แหละ ผมคิดว่าตรงนี้แหละจะทำให้นูนเยสน่าจะคลายความกดดันไปเยอะมากเลยนะ ส่วนโค้ชอย่างเยอร์เกนคล็อปนะครับผม ก็พยายามผลักดันนะครับและกระตุ้น นูนเยสมากเลยคือคาดหวัง ไว้เยอะมากผมคิดว่านะฤดูกาลนี้ แล้วก็เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเกม Community Shield เนาะ นูนเยสลงมาเป็นสำรองถือว่า เล่นได้ดีพอสมควรเลยครับมีจังหวะยิงตั้งลูกสองลูกสามลูก ถือว่าสุดท้ายก็ยิงได้เป็นประตูปิดกล่อง สามหนึ่ง นะครับผมลูกโหม่ง จากโมซาร่าโยนให้โรเบอร์สันโหม่งกลับมาให้นูนเยสโหม่งเล่นทางเข้าไป ก็ ต้องใช้เวลาปรับตัวอีกเยอะนะครับผมสำหรับนูนเยสนะครับผมก็ไม่มีใครมีความสุขเท่านูนเยสนะครับผมในสัปดาห์นี้ผม เรียกจุดโทษได้หนึ่งลูกแล้วก็ยิงได้หนึ่งลูก ก็ยินดีนะครับที่ได้แชมป์แรกกับลิเวอร์พูลนะครับผมส่วนตัวหลักนะครับลิเวอร์พูลก็ยังอยู่กันครบนะ ฤดูกาลนี้ หายไปไม่กี่ตัว เกมนี้นะครับก็แค่เช็คฟิตน่าจะอลิซงเบเกอร์ตัวเดียวที่เจ็บมีปัญหาการบาดเจ็บตั้งแต่ pre-season ที่ผ่านมาถ้าไม่พร้อมยังไงก็อาเดียนก็ ทดแทนได้อยู่แล้วครับผมตอนนี้ เพราะผลงานก็ ไม่ขี้เหร่เท่าไหร่ครับสำหรับอาเดียนอายุก็เยอะแล้วประสบการณ์ได้แน่นอน ส่วน เกมรับนะครับผมแนวรับถือว่าทำได้ดีนะครับผม ในปีช่วงปีซีซั่นที่ผ่านมา เกมเจแมนซิตี้ก็ถือทำได้ดีนะครับผม ทั้งโรเบิร์ตสันทั้งเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนและคู่เซนเตอร์อย่างมาติฟกับฟานไดก็ถือว่า ปัญหา เกมรับ การเคลียร์บอลอะไรถือว่าดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากครับผมนิ่งขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก แต่ที่สำคัญที่สุดผมคิดว่า กองกลางนะผมอย่างเตียโก้อันตาร่าครับ ฤดูกาลนี้ฤดูกาลที่สามของเขาสองฤดูกาลที่ผ่านมาผมคิดว่า เล่นต่างจากฤดูกาลนี้มากเลยฤดูกาลนี้ผมว่าเขาฟิตกว่าเดิมมาก ดูเหมือนเต็มร้อยกว่าเดิมมาก อาจจะเป็นฤดูกาลที่พีคที่สุดแล้วครับผมสำหรับเตียโก้อันตาร่าต้องรอดูนะครับผมฤดูกาลนี้น่าน่าดูมากฟอร์มของเตียโก้ ส่วนเฮนเดอร์สันกับฟาบินโยก็ไม่ค่อยมีมีข้อผิดพลาดอะไรเยอะมากครับผม กัปตันทีมก็ ถือว่าไว้วางใจได้ครับส่วนสามแนวรุกก็ต้องค่อยๆจูนกันขึ้นมาใหม่ ทั้งดีอาร์สทั้ง ซาร่าและก็นูเนสครับผมลองแล้วก็ยังมีเฟอร์มิโน่ครับอาจจะเป็นสอดแทรกเป็นตัวจริงก็ได้ ยังเป็นตัวสำคัญอยู่ แล้วก็คาวันโยนะครับแล้วคอปก็ ตัวหนึ่งที่อยากปั้นคือฮาเวย์เอเลียตนะครับผมฤดูกาลนี้คิดว่าน่าจะได้ รับโอกาสจากเยอร์เกนคล็อปเยอะมากส่วนที่น่าผิดหวังผมคิดว่าน่าจะเป็นอเล็กออเลตแชมเบอร์เลนนะคือเจ้าตัวนี่จริงๆก็คือไม่อยากย้ายคือคล็อปก็ยังพูดเลยว่าเฮ้ยอยู่ด้วยกันก่อนดีมาสร้างความสำเร็จด้วยกันก่อนนะครับด้วยอาการบาดเจ็บครับถือว่าเจ็บหนักนะครับรอบนี้ hamstring ครับพักประมาณเดือนสองเดือน คือก็คงไม่ขายเพราะ ผมก็คิดว่าคงไม่ขายนะสำหรับแชมเบอร์เลนนะคล็อปคงเก็บไว้ใช้งานอยู่ แต่ก็นั่นแหละสภาพร่างกายครับตามอายุครับผม สำหรับ ซาร่าเนาะผมคิดว่าฤดูกาลนี้เขาคงเล่นง่ายกว่าเดิมเยอะเลยนะครับผมมีนูนเยสมีทั้งดีแอส แบ่งเบาภาระเกมรุกเขาเยอะกว่าเดิมมากถ้าปรับตัวได้ไวนะผมคิดว่านะซาร่าจะเล่นง่ายกว่าเดิมแล้วเจ้าตัวก็เพิ่งต่อสัญญาไปด้วยคง happy มากครับผมสำหรับซาร่าครับเสียตัวจริงสำหรับฟูลแลมนะครับผมคิดว่านะครับ น่าจะใช้ชุดนี้เลยครับผมแล้วก็มาเล็กโรดาครับเป็นผู้รักษาประตูครับ ส่วนแบ็คขวาก็เป็นเคนนี่เตเต้นะครับผม ส่วนคู่เซนเตอร์ครับก็เป็นโทซินอาดาราบิโยนะครับคู่กับทิมรีมครับผม ก็แบ็คซ้ายแล้วก็เป็นแอนโทนีโรบินสันครับน่าจะเป็นชุดที่ จากฤดูกาลแล้วนะครับผม ส่วนคู่กองกลางครับก็จะเป็นตัวใหม่อย่างเจ้าปริญญาครับ คู่กับแฮร์รี่สันลีดนะครับผม ส่วนสามแนวรุกครับก็จะเป็นแฮร์รี่วิลสันนะครับที่น่าจะได้พบกับเจอทีมเก่าเลย ผู้จัดการทีมคิดว่าน่าจะให้โอกาสลงเลยนะ ส่วนแฮงเดสเปร่าก็มีโอกาสที่จะลงตัวจริงนะผมคิดว่าก็ฝั่งซ้ายก็น่าจะเป็นไอ้บ๊อบบี้ลีดนะผมตัวนี้ก็เล่นมานานนะครับอยู่ฟูลแลม ส่วนหน้าเป้านี้ก็ขาดไม่ได้แน่นอนครับอย่างอเล็กซานเดอร์มิโตวินครับส่วนหน้าทีมชาติเซิร์ฟนะครับสี่ สอง สาม หนึ่งครับแผนนี้ครับใช้มานานมากแผนนี้ ส่วนลิเวอร์พูลนะผมผมคิดว่าอาริซงเบเกอร์นะน่าจะลงฟิตทันเป็นตัวจริงแทนอาเดียนได้เกมนี้ ส่วนสี่แผงหลังนะครับชุดเดิมครับเทนเล็กซานเดอร์ครับแบ็คขวาคู่เซนเตอร์ก็คงเป็นโจเอลมาติปนะครับคู่กับเวอร์จิลฟานไดนะครับผม ส่วนแบ็คซ้ายก็น่าจะเป็นแอนดรูโรเบิร์ตสันนะครับ ส่วนคู่กองกลางครับสามตัวเลยตัวลุก คิดว่าน่าจะเป็นจอร์แดนแฮนเดอร์สันนะครับ ฟาบินโยแล้วก็เจียโคอาคันตาราฝั่งซ้ายนะครับผม ส่วนสามแนวรุกคิดว่าจัดใหม่ครับน่าจะเป็นชุดนี้ครับผม ตัวจริงได้สักทีนะครับโมฮัมเหม็ดซาร่าหลุยส์ดีแอสครับผมและก็ศูนย์หน้าค่าตัวแพงนะครับอย่างดาวินนูนเยสครับที่จะได้รับโอกาสลงเกมนี้ถ้ายิงได้ก็จะเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากสำหรับดาวินนูนเยสในเกมนี้นะครับผมเจอกันล่าสุดนะครับที่แอนฟิลด์นะผมโอ้โหใครจะไปเชื่อครับผมสถิติฟูแล่มนะครับ ไม่แพ้ลิเวอร์พูลนะครับมาสองนัดครับผมเดียวกันที่ที่ที่เขาตกชั้นไปชนะหนึ่งแล้วก็เสมอหนึ่งแต่แสบกว่านั้นคือบุกไปชนะที่ถึงแอนฟิลด์นะครับ หนึ่งศูนย์ ครับช่วงนั้นลิเวอร์พูลมีปัญหาตัวบาดเจ็บเยอะครับถ้าจำกันได้เจอกันหนนี้นะครับผมคิดว่า มีสิทธิ์นะครับใส่กันเต็มตั้งแต่นัดแรกแน่นอนครับคือลิเวอร์พูลก็ไม่อยากจะมาเสียแต้มกับทีมน้องใหม่หรอก ผมคิดว่า คือนั่นแหละ ฟอร์มแล้วก็นูนเยสนะครับ พอพูดถึงนี่คือเต็มร้อยแน่ผมคิดว่านะนูนเยสมีโอกาสได้ลงตัวจริงนะเกมเนี้ย เพราะจะได้เรียกความมั่นใจมาเลย ทดลองไปเลยว่าเล่นได้หรือเปล่านั่นเนี่ย จะได้ลองดูปรับผิดตรงไหนก็แก้ไขกันไปนะผมสำหรับนูนเยสก็ไม่ง่ายนะครับสำหรับลิเวอร์พูลครับที่จะเอาชนะฟูแล่ม ได้ครับฟูแล่มเป็นทีมที่เล่นในบ้านแข็งแกร่งพอสมควรเลยจากฤดูกาลที่ผ่านมา ทำผลงานได้ดีด้วยแต่เกมรุก โหคือมันยิงได้ร้อยกว่าประตูนี่มันน่าห่วงกันนะสำหรับกองหลังลิเวอร์พูลเกมรับว่าจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับคือเราก็ต้องมาลุ้นกันเนาะ วันเสาร์นี้ ว่าลิเวอร์พูลจะชนะฟูแล่มได้หรือเปล่า หรือว่าฟูแล่มจะเซอร์ไพรส์ชนะลิเวอร์พูลหรือว่าได้เสมอจากลิเวอร์พูลได้แต้มก็ต้องมาติดตามชมกันนะครับผม ก็ฝากกดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับช่องเตะวืดนะครับผม นี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ